ณ ชุมชนเล็กๆ ในตำบลวังหิน จังหวัดตาก มีโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ที่แม้จะเล็กเมื่อเทียบกับโรงเรียนในเมืองใหญ่ แต่ที่นี่คือสถานที่ที่อบอุ่นราวกับบ้านหลังที่สอง เป็นที่ซึ่งครูทุกคนไม่เพียงแค่สอนหนังสือ แต่ปลุกอนาคตให้กับลูกศิษย์ทุกคน
สวัสดีครับ ผมธวัช ยสุคำนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ สังกัดสพมตากนะครับ มาเป็นผู้อำนวยการที่นี่ได้ ประมาณ 1 ปีกับ 6 เดือนนะครับ สำหรับโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคมแล้ว เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนประมาณ 53 คน คณะครู 10 คน ผู้บริหาร 1 คน นะครับ บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนแล้วนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาจากผู้ปกครองที่มีรายได้น้อย
บอกว่ามันไม่มีตังค์แล้วค่ารถตั้ง700นะครูว่า
แต่สิ่งที่เด็กๆได้รับจากที่นี่ คือความใส่ใจในทุกรายละเอียดของชีวิต เสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และเติมเต็มพลังให้กับนักเรียนทุกเช้า โรงเรียนได้จัดทำโครงการ น้องอิ่มท้อง สมองพร้อมเรียนรู้ ด้วยความเอื้อเฟื้อจากผู้ใหญ่ใจดีในสังคม ที่ร่วมกันบริจาคอาหารและวัตถุดิบ ทำให้เด็กทุกคนได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้ม และท้องที่อิ่มพอดี
ตอนเช้าตอนที่มาโรงเรียนเพื่อมีเด็กโรงเรียนที่ไม่ได้กินข้าว ก็ได้มากินข้าวที่โรงอาหารนี่ครับ
ไม่เพียงแค่ร่างกายที่ได้รับพลัง แต่จิตใจของเด็กๆ ก็เติบโตและอบอุ่นไปพร้อมกัน เพราะพวกเขารู้ว่ามีคนห่วงใย มีคนคอยสนับสนุน โรงเรียนให้ความสำคัญกับทักษะชีวิต และโอกาสในอนาคต ด้วยการร่วมมือกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตาก จัดหลักสูตรระยะสั้น ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ในปีที่ผ่านมา นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งการแปรรูปอาหาร การปลูกไม้ประดับ การสร้างเว็บเพจ การเป็นช่างไฟฟ้าเบื้องต้น การเลี้ยงสุกร และการประดิษฐ์ดอกไม้แห้ง อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าภาคภูมิใจคือ โครงการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ที่นำภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในตำบลวังหิน มาถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ผ่านการลงมือฝึกปฏิบัติจริง กับวิทยากรในชุมชน เพราะอาชีพในอนาคตอาจเริ่มต้นจากวัฒนธรรมและทรัพยากรใกล้ตัว
นะครับ
ท่ามกลางความหลากหลายของนักเรียนที่บางคนเติบโตมากับปู่ย่าตายาย บางคนมีพ่อแม่ทำงานอยู่ไกลถึงเมืองหลวง โรงเรียนวังหินกิตติวิทยาคม ได้เริ่มต้นเปลี่ยนโรงเรียนด้วยหัวใจ ผ่านแนวคิด โรงเรียนแห่งความสุข เราสร้างความเข้าใจ ระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เราสร้างพลังใจ ด้วยคำพูดดีๆ ด้วยการแท็กมือ โอบกอด เราท่องคำว่า เราทำได้ทุกเช้าก่อนเรียน เพราะเราเชื่อว่า ความรัก ความอบอุ่น คือพื้นฐานของการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่ผลการเรียนของนักเรียนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เด็กๆยังกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตัวเอง และมองเห็นเป้าหมายในชีวิต ส่วนครูได้ค้นพบว่าการเป็นครูไม่ใช่แค่การสอนในตำรา แต่คือการเป็นพี่ เป็นพ่อแม่คนที่สอง เป็นเพื่อนร่วมทางของนักเรียน และวันนี้โรงเรียนวังหินกิติวิทยาคม ไม่เพียงแต่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่คือโรงเรียนต้นแบบแห่งความสุขที่เติบโตขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกคนในชุมชน
ฝากอะไรถึงผอฝากอะไรถึงครูบ้างคะ
ก็คือฝากก็คืออยากให้ผอดูแลให้ดีให้เด็กๆดี คือให้เด็กเรียนดีรู้ดีอะไรอย่างเงี้ยประพฤติดีทุกอย่างจ้ะ
ครับสำหรับโรงเรียนวังหินกิติวิทยาคมเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนเล็ก ๆ ในสายตาของใครหลายคนนะครับ แต่ผมว่าที่นี่คือพื้นที่แห่งความหวังสำหรับลูกๆของพวกเรา เพื่อให้ลูกๆของพวกเราทุกคนก้าวไปสู่จุดนั้นอย่างภาคภูมิใจ
ในที่ซึ่งความรักและความเข้าใจเป็นรากฐาน ในที่ซึ่งครูและนักเรียนเดินเคียงข้างกัน ในที่ซึ่งชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ที่นั่นการเรียนรู้จะเบ่งบาน และความฝันจะงอกงาม นี่คือวังหินกิติวิทยาคม โรงเรียนแห่งความสุขที่แท้จริง
ใช้ ชีวิตบนความดีงาม